สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่นะครับ ของวันที่14นะครับ14 กรกฎาคม 2566 นะครับ ฮานอย vip นะครับก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม 1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มของ ทุกๆวันทุกๆวันนะครับฮานอยหรือเวียดนามครับ เวียดนาม VIP นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกวันทุกวันนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ ทวีโชคทวีสุขนะครับ จดเอาเลย14 กรกฎาคม 2566 ฮานอย VIP หรือเวียดนาม VIP ออกทุกๆวันเวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งเด่น 3 4 5 3 กับ 4 นะครับ 3 6 6 3 3 7 7 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 1 1 3 3 2 2 3ไม่แปลกวันนี้ไม่ง่วงเลย ทุกวันง่วงมาก วันนี้ไม่ง่วง 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4ประมาณนี้นะครับจดเอานะครับทุกตัวนะ ชวนชอบค่อยจัดไปนะครับตามนี้ เด่นนะครับจึ๊กนี่แหละ เจาะนะครับจึ๊กนะครับ เด่นเจาะนะครับอันนี้จึ๊กลูดนะครับ ลูดนะครับ ลูดกับวิ่งนะครับ ประมาณนี้เด่นนะครับ3นะ3 3 7 3 9 3 1นะเด่นนะ4 7 4 9 4 1นะครับ ประมาณนี้ครับ4 7 4 9 4 1 4 7 4 9 4 3 7 3 9 3 1 4 7 4 9 4 1นะครับตามนี้นะเด่นที่สุดว่างั้นเถอะ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับเอาใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปแรกก็มาดูกันใหม่แถมให้นิดๆฮานอยเฉพาะกิจ890นะครับออก4 โมงเย็นนะ ฮานอยพิเศษออก678นะครับ4 5 โมงเย็นนะ ฮานอยปกติ567นะครับ6 โมงเย็นนะ ฮานอย VIP 3 4 5 1 ทุ่มนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางก็ตามนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ